สองสามจัดลังนั่งไปดูมาที่สวย
ไปป้านกันนะไม่ได้สักหู
ช่วยไหมครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับโกเชนรอยถึงวันนะครับ วันนี้โกเชนก็มา ไอ้เปื่อนฝึกเปื่อนนะครับการออก
คาราบาวคาราบาวนี่
คาราบาวนุ้ยนะครับฝากติดตามกันนะครับ คือเมื่อกี้แนะ
มันมีสองสองกันสอง
แนะนำอ่าแนะนำเปื่อนว่าการส่งคิวให้ตรงเปื่อนครับ อ่าโซ่ตรงชาตินี่ปนี้เราเล่นปนี้ก่อน ไปกันตรง กาวตา ป้าจิกตาตายนะครับเราเร่งนะครับ เก้าหนึ่งสองสามเดี๋ยวขออ่านดูมักกี้แบบสวยๆถูกไหม
มา
เมื่อกี้ต้องมีตอนตอนไปใต้คลิปเอา
พวกกูรักได้เลยครับมันไม่ตั้ง
อ่าเอาไหมเอาไหมเอาไหม มักกี้สวยครับทีนี้ครับ ก้าวหา
หนึ่ง ติดตามมาเลย
เออพี่ตาเลย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ตาไม่อ่าเอาไม่ไม่ไม่ตรงไม่ตรง อ่าเดี๋ยวกูเจนปักปักคิวนะครับไอ้ก้าวลงรูปไปขันเลย หนึ่งสองสามจัดลังนั่งไปดูมาที่สวย
ไปป้านกันนะไม่ได้สักหู
ช่วยไหมครับ
โอเคโอเค
ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับทีนี้ด้วยครับ
ชุบชุบ
สวัสดีครับการส่งหัวคิวครับการส่งคิวตรงครับขอบคุณมากครับรอยถึงวัน